ร้านเกมคุณภาพราคาถูกไม่ว่าจะเป็นเกม Steam Gift Code Minecraft และอีกมากมาย เพียงคุณกดไลค์ Fan page แล้วมาเจอกันค่ะ สนับสนุนโดย GAMERGUY.SHOP
But I need to tell you something.
โอเคค่ะนะคะสวัสดีกันรู้สึกกันไหมคะนะคะอยู่กับเฟซจุงอย่างนี้ก็อยู่กับในวันนี้ก็อยู่กับพี่ชินนท์นะคะ นี่อยู่ข้างๆเราเลยอีอีซ่า55บวก เอาพี่ชินนท์
บวกบวกบวก
พี่ชินนท์ไปแล้ว ไปแล้ว วิจะดับไปแล้วไปแล้ว
เลยขวานไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ชิดในเลย
บางละจัน โอ้
บวกได้ไหมล่ะบวกได้ไหมล่ะบวกอีกบวกไปอีกบวกไปอีกบวกอีกบวกอีก
ข้างหลัง
เฟิร์ส
เรียบร้อย
พี่ชินนท์ได้ถอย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 ไม่
บางละจันถอยเรื่อยถอยวันวัน
มีใครอุ้ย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 พูดเล่นพูดเล่นกลับแล้วกลับแล้วข้างหลังข้างหลังพี่ชินนท์ระวัง
วิ่งเห็นอะไรละวิ่งวิ่งวิ่ง
ไปไปออกมา
เอวิ่งเอวิ่งเอวิ่ง
ออกมาออกมา ดื้อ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  เป็นการแคสที่แบบ
มันมา
เออ จะเข้าไปเอา
เข้าทางนี้เข้าทางนี้เข้าทางนี้
เอาแล้วจะเดินอ้อมทำไมเนี่ย
โอเคได้ได้
อ๋อมีอาหารแล้วกินอาหารหน่อยมีอาหารไหมคะเนี่ย
มีสเต็กหนึ่งชิ้น
อ๋อยำยำยำ
ยำยำช้างน้อยอร่อยเลย เย่
เดี๋ยวเฟยต้องจัดของก่อน
แถวป่ะ
เราต้อง
ไปไปไป
ขึ้นไปฟาร์มของกัน ใช่
ไปโหลดเอ้ยจะกล่อง
เปิดเลย
ซื้อเกาะมาเอาเร็ว
ไหน ใส่ไว้ก็ได้
ไม่มีสองอันมีสองอัน
อ๋อไหนอะ
อ่ะอันนี้
ขอบคุณค่ะ
ไปโหลด
Let it go เฮ้ยเจอ someone เจอ
เราได้ของเล่นละ
someone someone man
I see that small as someone
อย่าอย่าอ๋อไอ้นี่ไงเราฆ่าไอ้ทีมนี้ไปไงไอ้คนนั้นอะ
อ๋อ
มาเอาทั้ง
จะไล่เหรอ
เอาทั้งผัวทั้งเมียเลยเอา
แล้วด้วย <laughs> spawner วิ่งตามอยู่ spawner วิ่งตามหลังอยู่
ใส่ซับแป๊บ
แป๊บนึง
อุ้ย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  ไปไปแล้วไปแล้ว
กำลังไล่อยู่กำลังไล่อยู่
โอ้ยนี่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  อุ้ยอุ้ยมี
เฮ้ย
someone โผล่ลงมาเอานี่ก่อนไหมเอานี่ก่อนไหมเอานี่ไหม
มันวิ่งกันสี่ทอดอะ
<laughs> ฆ่าตัวเอง
เอาไปกันอยู่นั่นเน่า
เฮ้ยเอา
โอ้ยอุ้ย
ไอ้นี่เลยเอาไอ้นี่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 เอานี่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 นี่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 
อุ้ยโอ้ยแหลก นั่นแหละเรียบร้อย
เลื่อนเหลือหลอดเดียว
เหลือ3.5ไปเร็วสแตนสตันเอ้ยหลบกันหลบหลบหลบ
ขึ้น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  ฮัลโหล โอ้ตาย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  ตายตายแล้ว
อ้า เออ
What the เดี๋ยวเฟยจะมาสานฝันต่อให้นะพี่รอสักครู่ ไม่โอเคอุ้ยอุ้ยเจอคน
กำลังเก็บของอยู่แล้วก็โป้งเรียบร้อย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวมิสุโกโร่เล่น Minecraft คืออะไร
เดี๋ยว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  เราต้องมาสาน
นี่เมื่อกี้หมอนนูนอยู่ มาตอนนี้เดี๋ยวดูคนให้เราเป็นวิญญาณ
เพราะว่าฉันนั้นคือวิญญาณ
spawner วิญญาณ ที่ทุกข์ทรมาน
เอ้ย บวกเลยไหม
นะ ข้างหน้าไม่มีแล้วโล่งแล้วทางสะดวกแล้ว
กินอาหารก่อน
ฝั่งซ้ายมีคนไล่กันอยู่ฝั่งที่เฟซจุงกำลังวิ่งอ่ะมีคนไล่กันอยู่
ผมนี่มือที่สามเลย
จะ
ไม่มีเกิบอ่ะโอ้ตายตายตาย ไปไหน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 
นั่นน่ะ
ไปไหนไปไหนขอข้าหน่อยได้ไหมล่ะ
เฟซจุงข้างหลังเฟซจุงข้างหลัง
ไม่ได้แดกอยู่เนอะไม่ได้แดกดาบเช็คดาบด้วยดาบไม่เล่นดาบไม่เล่น เอาหาไม่เจอหาไม่เจอหาไม่เจอ
เอา
หาไม่เจอไหมล่ะหาไม่เจอหาไม่เจอ
อาจจะ เรียบร้อย ดูคนให้ ไม่มีคนโอเคทางสะดวกไม่มีคนไอ้ไฟหลัง
อุ้ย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  ไปก็ได้หมาสองโอ้โหได้ให้สองเลยแหม่
วิ่งวิ่งวิ่ง เคยได้ยินประเภทจุงซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอ่ะ นั่นแหละสำนวนนั้นเลย
ตายแล้ว
กำลังวิ่งได้อยู่
กินเค้กหน่อยเอาเองไม่ได้กินอีกโอ้ตายแล้ว โอ้โหโอ้โห
ว่า เขาจะเยอะขนาดนั้น
นู่นเอากันเลยเอากันเลยเอากันเลยไม่ต้องมาอยู่กับเรา
คือแล้วดูดิทุก มันไม่ตีกันอันนี้มันเลยเฟซจุงคนเดียวดูดิ
โอ้ ไม่มีเรือไหมล่ะโอ้ตายแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันไฟกันอยู่เฟซจุงวิ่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 งข้ามไปก่อนนึงเลยมันไฟกันอยู่เอาจะกำ ออกมาแล้ว
ขอเล่นด้วยขอเล่นด้วยขอเล่นด้วยเล่นด้วยเฉยไปแล้ว เอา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 เปิดกล่องดิเปิดกล่อง
ระวังระวัง เฟซหลังระวังหลังด้วย ซ้อน
ว้าวไปแล้ว มันออกมาไหมอะ อ๋อมัน เปิดกล่องปะ
มันอยู่ข้างในเปิดกล่องใช่ สไปดอก
จัดไปหนึ่ง
อะไรอีก เอาเลยเอาเลยอีนิด
เฮ้ยเหมือนมันจะมีคนอยู่ข้างนอกคนหนึ่งอะค่ะ
ใช่มันกำลังวิ่งหลังวิ่งมาข้างหลังเฟซ
<laughs> ไม่ได้แดกไม่ได้แดกอุ้ยอุ้ย พูดเล่น
มันก็มาเก็บของ ตอนนี้มันอยู่ข้างมันวิ่งออกไปข้างนอกแล้ว
ไหนไหนคนไหนเอาได้ไป
ไปไหนแล้วอ่ะ หายไปแล้ว
หืม
เฮ้ยซ้ายมือซ้ายมือเฟซจุงฝั่งซ้าย
อุ้ยจะตกใจ ซ้ายมือ
ขวา ขวาดีต้องขวาดีเออ เออทางนั้นแหละ เมื่อกี้
อืม
มีเกาะทองวิ่งอยู่อะแป๊บ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วตรงหน้าเลย ตรงไปอีกยาวๆ คืนนี้
ๆ
ไปแล้ว
ไปไหนแล้วอ่ะ
อืม นี่เลยนี่นี่ไงใช่ไหมล่ะ เออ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 ตาย
เออจะ มีชุดเชนอยู่มีหมวกเชนแล้วก็ธนู แอปเปิลมะละกอกล้วยส้ม
อยากได้หมวกอะ
มีหมวกเชนอยู่นี่มีหมวกเชน drop อยู่
หมวกนี้เลยนี่หน้าตาดี
ผม iron
ข้างบนนั้นมีใครไหมคะพี่ชินนท์
บินแป๊บ
โอ้ยขึ้นก็ได้ปะล่ะแหมมาซะโหดเลยตรงนั้น
ไม่มีนะเท่าที่พี่สังเกตไม่มีนะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเฟซขึ้นไป enchant ของนิดนึง
มันเดี๋ยวนะชั้นไหนนะเฟสที่จะ enchant ชั้นสองปะ
ใช่ค่ะ
ชั้นนะเดี๋ยวเช็คอีกรอบนึงเพื่อความมั่นใจ
ขึ้นมาแล้วพี่
ไม่น่ามีอ่ะ
จุบจุบ
เดี๋ยวพี่ดูหลังให้ เขาวิ่งล่างมีอยู่ข้างล่างหนึ่งคน
ข้างล่างโหดมาก
อยู่ตรงกลาง ชุดทอง ชุดทอง เสื้อ iron เป็นรองเท้า iron
มีหมา
หมวกทองแล้วชุดเชนมีหมาบีมาเตอร์
มี
diamond pick diamond axe อ๋อสายนี้มันดึงเข้ามางั้นก็เล่นยากแล้ว
เฮ้ยทำไมตีไม่โดนอ่ะ เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นในชีวิตเกิดอะไรเกิดอะไรขึ้นล่ะแหมหลับยาวเลยทีเดียวสงสารเขานะครับแม่
โอเค แหม มีนี่มีเสื้อ iron อ่ะ
เฟซหยิบมาแล้วอึ๊บอุ้ยอุ้ยอุ้ยฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ใช่เลย ระวังระวัง มันเหลือสี่คนอ่ะไอเหลือสามคนสองมีทีมหนึ่งทีมแล้วก็ เหลือ one player
เฟซเห็นในนั้นอะ
ไหนไหนข้างในเนี่ยเหรอ
นั่นไงเจอละ
โอเคคนเดียวสินะ
แหม
ไม่มีดาบ
โอ้โหสงสารเขาเหมือนกันนะเราขอโทษ ขอโทษได้ไหมล่ะ
เหลือไอเนี่ยเฟจจุงเหลือทีมอ่ะ
<gasps> เมื่อกี้ยังข้ามไว้ได้แล้วตั้งสองคน เนาะ
เหลือไนท์กับบอลเวอร์ไนท์กับบอลเวอร์
เฮ้ยน่าจะได้อยู่
อยู่ตรงอะไรอ่ะกำลังจะวิ่งเข้ากลางกำลังจะวิ่งเข้ากลาง
อุ้ยแต่เฟซว่าเฟซไม่ไหวแน่เลย
ไหวไหวไหวเฟสไหวอยู่
มา
จะมีเฟสต้องไหว
ขอพูดเล่นพูดเล่นไปก็ได้ไปก็ได้พูดเล่น
ตาม
มาดิมาดิ
กำลังมา นั่นแหละเลย
เอาทีละคนไหมล่ะทีละคนทีละคน ส่งมาทีละคนยกให้ด้วยไปแล้วไม่อยู่ก็ได้
มันอยู่เดิมมันไม่ตามมันไม่ตามมันไม่ตาม
มาใครจะเอากับเฟซจุขอให้พูด
มันไม่ตามมันเลี้ยวซ้ายไปอ่ะ เนี่ยมาแล้วมาแล้วชุดทองเอาชุดทองก่อนเลย
เอาชุดทองก่อน
นั่นแหละ
เรียบร้อยอีกหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่งเท่านั้นเข้าไปในบ้านใช่ไหมเข้าไปในบ้านใช่ไหม
อีกหนึ่งอยู่ตรงไอ้นี่ตรงกลางตรงกลางอยู่ตรงกลาง มาตรงกลางเลย อยู่ตรงกลางอยู่แถวกำแพงไออยู่อาคารตรงกลาง
อืม
ฝั่งขวาเลี้ยวขวา นั่นแหละ
อยู่ไหนอ่ะ
เอ้าไปไหนแล้วอ่ะ เนี่ยนี่เสียงก็ทางนี้ทางนี้ ทางขวาเออนั่นแหละตรงมา เนี่ยอยู่ในอาคารนี้แหละ
อุ้ยพี่ออกก่อนเถอะนะ
ออกมาก่อนพี่จุ๊บออกมาก่อนในไอ้เนี่ยซ้ายมือ
นี่ไงเจอละ สายยกอะ
นั่นแหละเอาเลยโอ้ลกยกบอลเวอร์ชัวร์เลยอุ้ย จีจี
มาแก้แค้นให้พี่ชินนท์ yeah alright โอเคค่ะ
ไปเลิศ
ชอบคลิปนี้อย่าลืมที่กดไลค์กด subscribe กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตาม part หน้ากันด้วยวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ